อัปเดตน้ำหนักมาจริงค่ะ ขอทราบน้ำหนักคุณผู้หญิงหน่อยนะคะ คุณโกง คุณเอาขาลง ดูดิ หนักเท่าไหร่แล้วครับ เท่าไหร่ เท่าไหร่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องtumamink the cat ค่ะ เมื่อ 2-3 วันหรือ 3-4 วันที่แล้วเรามีตั้งคำถาม Q&A ไปใน IG กัน เดี๋ยววันนี้เราจะมาคัดเลือกบางคำถามมาตอบใน YouTube กัน เริ่มเลย
ช่วยเล่าประวัติการได้น้องแมวแต่ละตัวให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เริ่มจากยายมิงก่อนเลยละกัน ตอนแรกอะที่บ้านอะไม่ได้คิดจะเลี้ยงแมวเลย ไม่เคยมีความคิดเลย เพราะว่าที่บ้านอะเป็นคนชอบหมากันหมดเลย แต่ทีเนี้ยมีวันหนึ่งเพื่อนอะเอาแมวมาฝาก ชื่อไคริว ซึ่งเพื่อนเอามาฝากได้3วันที่บ้านคือแบบรักมาก แล้วเพื่อนก็เอากลับไป แล้วทีนี้ก็เลยแบบคิดถึงน้อง ก็เลยทักฟาร์มน้องไปเลยจ้า มีสีนี้อีกไหม แต่พอไปดูตัวจริงที่ฟาร์มอ่ะ คือคุณยายแบบถูกใจยายจิ้งจัดๆเลย แล้วแบบถ้าไม่ได้ตัวนี้ฉันไม่เอาเลย ก็เลยเกิดมาเป็นยายจิ้งจนถึงทุกวันนี้นะครับ ต่อมาน้องโย คือทีแรกอ่ะอยากหาน้องผู้หญิงให้จิง เพราะว่าเราเอาจิงไปทำหมันแล้ว แล้วก็กลัวจิงเหงาอะไรเงี้ย เราก็ตามหาน้องให้จิงตามกลุ่มในเฟซอะไรเงี้ย แล้วก็มาเจอน้องโย ซึ่งตอนแรกอ่ะน้องโยอ่ะเป็นผู้ชาย เราเกือบจะตัดช้อยแล้ว คือแบบต้องตัดใจจริงๆอ่ะ แล้วแบบ ผ่านมาแบบไม่ถึงครึ่งวันอ่ะ แล้วมันก็รู้สึกแบบหน้าน้องโยมันติดอยู่ในใจอ่ะ ก็เลยแบบเราต้องวาง condition ทุกอย่างของตัวเองลงอ่ะ เพื่อที่จะแบบ น้องโยต้องมาอยู่กับเราอ่ะ คือแบบยังไงก็ต้องมาอยู่กับเรา เพราะเราถูกชะตาเขามากอย่างเงี้ย ก็เลยรับน้องโยมา ความรู้สึกมันบอกไม่ถูกอ่ะ มันแบบอยากดูแลอ่ะ ชอบหน้าเมาเมามึนๆของเขาแบบเห็นแล้วแบบอยากเช็ดหน้าให้จังเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ รับน้องมา โดยรวมแมวบ้านนี้ก็คือรับน้องจากความถูกชะตาแหละ ไม่ค่อยมีอย่างอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเลย ก็เลยเกิดเป็นน้องโยทุกวันนี้นะครับ
ทำไมถึงชื่อมิ้งกับโยดาคะ
มุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว ให้พี่เฟิร์นดูหน่อยสิ
จริงๆน้องเขาชื่อมุงมิงนะ แต่ว่า โตมาเขาก็แบบไม่ค่อยจะมุงมิงเท่าไหร่แล้วอะ แล้วก็เลยแบบเรียกมิง เรียกมิง แล้วพอเรียกมิงมันเขาน่าจะห้วนไปมั้ง แล้วtumaminkนี่มาได้ยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> คุณแม่เป็นคนเรียกเองแหละ แต่ไม่รู้มาได้ยังไง เขาชื่อtumaminkแหละ ส่วนน้องโยก็เล็กๆหน้าน้องเหมือนโยดา ก็พวกเรานี่แหละช่วยกันตั้งนะ
รักน้ำรักปลาเมื่อไหร่สองคนนี้จะรักกัน
เมื่อไหร่จะรักกัน เมื่อไหร่จะเลียขน เมื่อไหร่จะนอนด้วยกันได้ คนถามเยอะมาก ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักอ่ะน้องโยเนาะ คุณแม่ก็รออยู่นะ รักกันได้แล้วลูก หรือจริงๆเขารักกันแล้ว คนที่ถามว่าทำยังไงให้น้องรักกันนี่ <laughs> แรงมาก ถามผิดบ้าน
พี่โยกับพี่มิงนี่แมวพันธุ์อะไรครับ
เริ่มจากพี่สาวก่อนเลยยายจิงนะคะ น้องเป็นพันธุ์สกอตติชโฟลด์ ตุลานี้อายุครบ 6 ขวบแล้ว คนสวย อัปเดตน้ำหนักมาจริงค่ะ ขอทราบน้ำหนักคุณผู้หญิงหน่อยนะคะ คุณบังตัวเลข คุณโกง คุณเอาขาลง 3.35 แล้วก็น้องโยนะคะ โยดา เป็นพันธุ์ British Shorthair ผสมสกอตติชนะคะ กรกฎานี้น้องอายุครบ 2 ขวบแล้ว โตเป็นหนุ่มแล้ว มาอัปเดตน้ำหนักกันหน่อย ดูดิ หนักเท่าไหร่แล้วครับ เท่าไหร่ เท่าไหร่แล้ว เท่าไหร่ลูก เท่าไหร่ เท่าไหร่ 3.4 นะคะ
เลี้ยงน้องๆตอนอยู่คอนโดกับอยู่บ้านต่างกันเยอะไหมคะ
ถ้าเป็นเรื่องนิสัยเด็กๆอ่ะไม่ต่างกันมากนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องการเลี้ยงดูอ่ะก็ค่อนข้างต่างกันนิดหน่อย เพราะว่าที่บ้านเราก็จะต้องดูเรื่องความปลอดภัยเขามากขึ้น ที่บ้านก็จะมีพวกแมลง มีซอก มีบันได เราต้องคอยปิดบ้านเดี๋ยวเขาออกอะไรอย่างเงี้ย
เลี้ยงแมวในบ้านมีปัญหาเรื่องกลิ่นไหมคะ
เรื่องกลิ่นจะบอกว่าภูมิใจมาก เพื่อนมาก็ถามแบบตั้งแต่อยู่คอนโดแล้วว่าทำไมที่บ้านไม่มีกลิ่นแมวเลยอะไรเงี้ย เพราะว่า prop แน่นมาก มีทั้งเม็ดหอมในกระบะทราย อันนี้ก็ข้างล่างก็จะเป็นแบบแผ่นรองซับ เครื่องกำจัดกลิ่นก็มี ยังไม่ได้เปลี่ยนฟิลเตอร์เลย แต่ที่สำคัญเลยก็คือเวลาเขาทำธุระเสร็จอะเราก็รีบเก็บ อย่าปล่อยไว้นานจะได้ ไม่มีกลิ่นค้างนะคะ
ขอคำแนะนำหน่อยค่ะคุณแม่สำหรับคนที่ไม่เคยเลี้ยงแมวมาก่อนต้องเตรียมอะไรบ้างเหรอคะ
ก่อนอื่นต้องเตรียมแมวนะ เตรียมแมว ชามอาหาร น้ำ อาหารเม็ด อันนี้ก็คือทรายแมว ถ้าใครใช้กระบะ2ชั้นแบบคุณแม่ก็แผ่นรองด้วย นี่เป็นแผ่นรอง ก็ห้องน้ำนะ นอกนั้นของเล่นต่างๆ พวกนี้ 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 ก็ล้วนเป็นของที่อยากซื้อให้เขาเอง แล้วก็เตรียมเงินค่าวัคซีนเขาด้วย วัคซีนตั้งแต่เกิดเลยแน่นๆก็ประมาณน่าจะ 2-3 พันนะจำไม่ได้ 2-3 พัน 3-4 พันเนี่ยแหละ หลักๆเขาก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากหรอก ที่สำคัญเลยก็คือความรัก ให้ความรักเขาเยอะๆ เขาจะได้รักเรา
ความรู้สึกคุณแม่หลังรับมาจริงตัวแรกกับรับ yogie ตัวแรกเป็นยังไงบ้างเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงงับ
แตกต่างกันนิดหน่อยนะ เพราะว่ารับมาจริงตัวแรกอะ่ะ มันจะแบบมีความกังวลแล้วก็ตื่นเต้น เพราะว่าเป็นการเลี้ยงแมวตัวแรกด้วยไง แต่ว่ารับ yogie อ่ะก็จะมีความตื่นเต้นมากกว่าเยอะเลย กังวลจะไม่ค่อยมี เพราะว่าเราจะมั่นใจแล้วว่าเราจะดูแลเขาได้ดีที่สุด
คุณแม่อยากพายายมิงกับน้องโยไปเที่ยวข้างนอกไกลๆหรือออกจากบ้านวันหนึ่งบ้างไหมคะ
อยากพาไปนะ พวกโรงแรมที่พาน้องแมวเข้าได้อะไรพวกนี้ ขอดูโรงแรมที่น่าไปแล้วก็บรรยากาศดีๆก่อน แบบอยู่ที่พักได้ตลอดก็ไม่เบื่อ เพราะถ้าเกิดว่าพาเขาไปอยากให้เขาอยู่ในสายตาตลอดเวลา เพราะว่ามันต่างที่เดี๋ยวเขาเครียด ถ้าใครมีโรงแรมดีๆสวยๆแนะนำก็แนะนำกันเข้ามาด้วยนะ
สมมติว่าให้มิงกับโยดาสลับร่างกันคุณแม่จะทำยังไงคะ
ก่อนอื่นเลยจะรีบไปหยุมโยดาในร่างยายมุ้ง จะหยุมจะฟัดให้แหลกเลย แล้วก็รีบเข้านอนเพื่อให้ยายมุ้งในร่างโยดามานวดอุนแม่ เพราะโยดาปกติไม่ค่อยนวดอุนแม่ตอนนอนเลย นวดแต่ผ้าห่ม
ให้อาหารเด็กๆยังไงคะเม็ดหรือเปียกจำนวนมื้อปริมาณต่อมื้อให้ถี่แค่ไหน
อาหารหลักที่คุณแม่ให้น้องทานตอนนี้เป็นคานิว่านะคะคุณแม่ให้แบบเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วก็เติมให้ทีละนิดนึง มันจะได้ไม่ชืด แล้วก็จะได้อร่อยอยู่เสมอ ต่อไปพี่โอหนูลุกแป๊บนึงนะ อาหารเปียกคุณแม่ให้กินโนะเป็นหลักนะคะ แล้วก็เฟลิน่าคานิโนวิฟแล้วก็พามี่ที่มีสต็อกไว้ ของแบรนด์อื่นๆก็ให้กินได้ แต่ว่าก็จะแบบซื้อมาเป็นโอกาสโอกาสไปไหนหาซื้อได้อะไรเงี้ย อาหารเปียกจะให้เป็น ประมาณวันละ1ซอง หรือไม่ก็2วัน1ซองนะคะ ขนมเด็กๆชอบเชามาก นี่ไง ชอบมาก เด็กๆชอบเชาเชามากนะคะ แล้วก็มีโอต้องเป็นแบบไม่เติมเกลือนะ ขนมพวกนี้นานๆทีจะให้เป็นของรางวัลนะคะ นี่นะชอบมากยี่ห้อเนี้ย ให้เป็นของรางวัลไม่ได้ให้ทุกวันค่ะ อาหารการกินน้องก็มีประมาณนี้เลย
มีสิ่งไหนที่สองแสบเหมือนกันบ้างครับ
น่ารักเหมือนกัน ได้รับความรักจากคุณแม่เหมือนเหมือนกัน ชอบนอนเหมือนกัน ชอบกินเหมือนกัน
ค่ารักษาพยาบาลแต่ละครั้งของน้องโยสูงไหมคะ
อันนี้คุณแม่คิดว่าแล้วแต่โรงพยาบาลแล้วก็แล้วแต่อาการนะคะ ของพี่โยจะเป็นคลินิกเอกชนนะคะ ก็เลยราคากลางๆไม่ได้แพงมาก แล้วก็ไม่ได้ถูก หาหมอครั้งหนึ่งก็ประมาณ 1,000 ถึง 3,000 แล้วแต่อาการว่าเขาแบบเป็นมากเป็นน้อยหรือว่าวันนั้นต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ อยากให้เลือกเน้นเป็นใกล้บ้านสะอาดแล้วก็สะดวกในการเดินทางนะคะ
เด็กๆเคยฉี่เรี่ยราดใส่ของไหมคะคุณแม่ ถ้าเคยจะมีวิธีแก้ยังไง
ถ่ายเรี่ยราดใส่ของยังไม่เคยนะคะ แต่ว่าถ้าไม่เป็นที่อ่ะยายมิงเคยนะ ตอนเด็กๆ พูดอะไรคะ ไม่ฟังค่ะ ตอนเด็กๆจริงนี่คือแรงมาก ฉี่ทุกที่ยกเว้นห้องน้ำของเขา ก็ต้องคอยสังเกตเขาเรื่อยๆว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น ก็มารู้ทีหลังว่าเขาไม่ชอบเหยียบทราย แล้วก็ไม่ชอบห้องน้ำที่สกปรก บางทีเห็นเขาขุดพื้นก็ยกเขาไปที่กระบะทราย ยังไม่ยอมฉี่ต้องมาฉี่ที่พื้นอย่างเดียว แล้วก็โอเค เปลี่ยนทรายไปเรื่อยๆ จนเจอทรายที่เขายอมขึ้น ยอมขึ้นไม่พอต้องยอมฉี่ด้วยนะ ถ้าห้องน้ำมีกลิ่นมากๆเขาก็จะยังไม่ฉี่ ทุกวันนี้ดีขึ้นประมาณ 90% แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่เผลอนะ ลืมเปลี่ยนแผ่นรองซับหรือว่าทรายมีร่องรอยทางประวัติศาสตร์ของเขาเองหรือว่าของน้องโยเนี่ย คุณแม่ก็จะต้องพบกับความช้ำใจที่พื้นข้างๆห้องน้ำนะคะ แต่ถ้าห้องน้ำสะอาดทรายโอเค เขาเหยียบได้แล้วเขาก็จะฉี่ได้
เด็กๆดูเป็นเด็กดีมากอยากรู้ว่าแต่ละน้องมีวีรกรรมสุดแสบอันไหนที่คุณแม่ปวดหัวที่สุดบ้างคะ
ถ้าเป็นยายจริงจะเป็นเรื่องการขับถ่ายที่บอกไปตะเกียละค่ะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วเขาเลี้ยงง่าย ส่วนเจ้าตัวแสบคือพี่โย พี่โยเป็นเด็กที่กินทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยอะแล้วก็บางทีกินเข้าไปอะเขาไม่รู้ตัวว่าแบบมันกินไม่ได้ แล้วครั้งหนึ่งอะเคยกินได้เข้าไป ไม่รู้กินเข้าไปตอนไหนด้วยนะ แล้วก็อึออกมา ได้ห้อยอยู่ที่ตูดคุณแม่ต้องพาไปหาหมอตอนกลางคืน ซึ่งอุปกรณ์เขาไม่ครบ หมอเขาบอกว่าให้พาไปโรงพยาบาลสัตว์เกษตร เพื่อที่จะไปอัลตราซาวด์อีกครั้งหนึ่งให้แน่ใจ ตอนแรกก็คืออดข้าวอดน้ำไปแล้ว เพราะว่าหมอที่เก่าอ่ะ เขาบอกว่าให้อดข้าวอดน้ำไปก่อน เผื่ออัลตราซาวด์ดูแล้วต้องผ่าตัดอะไรเงี้ย เผื่อดับได้เข้าไปพันลำไส้ แต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรนะคะ กลับบ้านได้ปกติ เนี่ย ถ้าเกิดว่าวันไหนคุณแม่หายไปอ่ะ ก็สันนิษฐานไว้เลยว่า น้องโยกินคุณแม่ไปแล้ว แต่จริงๆแล้วเรื่องเนี้ยเราโทษตัวเองมากเลยนะ ที่เรารู้สึกว่าเราอาจจะยังดูแลเขาไม่ดีพอหรือเปล่าอ่ะ เขากินอะไรเข้าไปเขาไม่รู้ตัวหรอก มันด้วยความซนของเขาด้วยวัยของเขาด้วยอ่ะ ตอนนั้นก็เฟลมาก ถ้าเขาเป็นอะไรไปคุณแม่แบบ ไม่ทำใจไม่ได้แน่ๆอ่ะ ขนาดแค่แบบ คิดว่าน้องต้องผ่าตัดลำไส้แล้วแบบมันเสี่ยงอันตรายอย่างเงี้ยคุณแม่ยังแบบ กินไม่ได้นอนไม่หลับเลย
พฤติกรรมของพี่มิ้งและน้องโยที่คุณแม่รู้สึกว่าน้องรักเรามากๆ
ของน้องโยนี่เขาจะแสดงออกอยู่แล้วว่าเขารักเราอะแบบเดินไปไหนเขาก็จะเดินตามทำงานไม่ว่าจะดึกแค่ไหนเขาก็แบบจะเดินมานอนข้างๆอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าเขาเหงาหรือเขารักเรานะ <laughs> ส่วนยายจิงอะเขาไม่ค่อยแสดงออกแต่เรารู้จริงๆว่าเขารักเรานะแบบตอนไหนที่คุณแม่แบบเสียใจร้องไห้หรือว่าไม่สบายนอนอยู่บนคนเดียวบนเตียงอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบขึ้นมานอนด้วยไม่ได้นอนแบบเชิงนวดก่อนนอนอะไรอย่างงี้นะเขาจะขึ้นมานอนแบบซุกแล้วเขาก็จะมองหน้าเราแบบเนี้ยแบบในรูปเลยอะมันให้ฟีลแบบมีคนอยู่ข้างๆเราเขารู้สึกได้ว่าเราคิดอะไรอยู่แล้วแบบมีคนเป็นห่วงเราอะ ไม่รู้คิดไปเองอีกแล้วหรือเปล่านะ
เวลาไหนมาจิงชอบทำตาลำไยใส่คะน่ารักมาก
ส่วนใหญ่ยายจริงเขาจะปล่อยลำไยบีมตอนกลางคืนนะคะแสงน้อยม่านตาเขาจะขยาย
ลุงคนนั้นเขารู้ไหมคะว่าหลานชายเหมือนตัวเองแค่ไหน
ไม่รู้ไม่ได้แล้วล่ะ เอาดีๆ
คิดว่านิสัยของเด็กๆมีอะไรที่ตรงกับนิสัยจริงๆของคุณแม่ไหมครับ
ถ้าเป็นยายจริงอ่ะอาจจะเป็นหน้าตาขี้หงุดหงิดของเขาอ่ะคุณแม่เวลาแบบตั้งใจทำอะไรหรือทำงานนั่งเม่อๆอย่างเงี้ย คิ้วบางทีมันจะขมวดไปเองอ่ะเพื่อนก็ชอบทัก ส่วน yogie จะเหมือนคุณแม่ตรงที่น่าจะเป็นคนง่ายๆสบายๆ ตามใจคนอื่นอ่ะแบบจะทำอะไรก็ทำอ่ะ ก็ประมาณนี้
รู้เรื่องของพี่ยีโก้กับพี่จิงไปแล้วอยากรู้แผนผังครอบครัวของคุณแม่บ้างค่ะ
ได้เลย ก็มีอุนตาอุนยายนะคะ แต่งงานกัน แล้วก็มีพี่โจ มีอุนแม่ แล้วก็มีอาอี แล้วอุนแม่ก็มีลูก2คน ก็คือมาจิงกับน้องโยครับ
คุณแม่มีโปรเจกต์สินค้าตัวใหม่หรือยัง
อันนี้เป็นสินค้าทั้งหมดที่คุณแม่เคยขายนะ แล้วก็ตอนนี้ตรงเนี้ยหมดไปหมดแล้ว ใครมีครบบ้าง ตอนนี้ที่ขายอยู่จะเป็น planner กับสติกเกอร์ ซึ่ง planner ก็ ขายไปเรื่อยๆเลย ถึงปีหน้าเลย สติกเกอร์ก็เช่นกันนะครับ สติกเกอร์มี3ลายช่วยออกมาสิจ๊ะ นี่นี่ นี่ นี่ นะคะ ทุกชิ้นจะได้การ์ดสุ่ม การ์ดมันจะมี 20 ลายนะ ส่วน แผ่นที่จะออกของใหม่ตอนนี้ ยังไม่มีนะครับ ถ้ามีเดี๋ยวคุณแม่จะแจ้งเลยทาง IG นะ ตอนนี้ยังไม่มีแผนเลย แต่ถ้าถามว่าอันต่อไปจะเป็นอะไร คิดว่าน่าจะเป็นของใช้แหละ ไม่เสื้อยืดก็กระเป๋านะ ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวรอฟัง เดี๋ยวรอแจ้งทาง IG ละกันเนาะ อีกสักพักใหญ่ๆเลย ขอบคุณที่คอยอุดหนุนกันนะคะ ขอบคุณที่คอย support กันนะคะ
หนึ่งวันน้องโยทำอะไรคะ
<laughs> ถามแบบนี้ งั้นแอบขายของเลยละกัน ฝากดูคลิป One Day with Yoda แล้วก็ One Day with tumamink ด้วยนะคะ โอเค งั้นก็ Q&A ประมาณนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยที่มาร่วมจอยกันทั้งคนที่ตั้งคำถามมาแล้วก็คนที่รอฟังคำตอบนะ คือคำถามเยอะมาก ประมาณ 80 ล้านคำถาม คุณแม่ตอบไม่หมดหรอก แต่ว่าก็พยายามหยิบคำถามที่คนถามซ้ำๆเยอะๆ มาตอบให้ฟังก่อน แล้วเดี๋ยว ครั้งหน้าคุณแม่จะทยอยตอบต่อไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวจะเอาไว้มาเล่น Q&A ใหม่ งึบงึบ ขอตัวไปดูแลน้องโยก่อนนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องโยแล้วก็พี่จิงด้วยนะครับ ขอบคุณนะคะ เงียบเงียบ